ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แพลวจะพาไปเดินเล่นเสิงหอยกายนะคะ ก็วันนี้ก็มา มาตรวจโควิดนะคะ ก็เลยมาเสิงหอยกายเพื่อ เดินเล่นพาให้เพื่อนๆดูนะคะ โอเค นี่ค่ะ เสิงหอยกายนะคะ ส่วนใหญ่ก็ขายเป็นพวกอุปกรณ์ทำอาหาร ขายส่งเกี่ยวกับพวก ตู้เย็น กระทะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่สำหรับในอุตสาหกรรมอาหารนะคะ ก็จะมีพวกถ้วยพวกชามอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ ค่ะ จะมีสองข้างทางนะคะ เราจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็อยากให้เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆบางคนอาจจะเคยมาแถวนี้แล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่เคยมานะคะ ก็อยากให้รู้ค่ะ อันนี้อยากเอามาแชร์นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ พวกช้อน พวกชาม พวกมีด ไม้แหลมอะไรพวกนี้นะคะ แถวนี้นะคะ ก็จะมีพวกที่แลกเงินด้วยนะคะ นี่ค่ะ สองข้างทางก็ นะคะ เห็นไหมคะ ตู้เย็น นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะขายพวกตู้เย็น หม้อต้มไก่นะคะ แต่ละร้านก็เพื่อนๆก็ต้องมาดูราคาเอาเองนะคะ เพราะว่า แต่ละร้านแต่ละราคามันก็ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่อง พวกเตาไฟฟ้า ไมโครเวฟนะคะ นี่ นี่นะคะ พวกเตาทอด เตาก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ เขาก็จะมาซื้อกันที่นี่นะคะ ที่นี่ส่วนใหญ่นะ ซื้อเขาก็จะมีแบบ บริการส่งนะคะ ก็แล้วแต่ต้องต้องถามสอบถามทางร้านค้าอีกทีหนึ่ง ว่าเขาจัดส่งฟรีหรือเปล่า เพราะแต่ละร้าน อันนี้นะคะสำหรับห้องครัวเห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ นี่ค่ะ อุปกรณ์ มีดนะจ๊ะ นี่ค่ะ มีด นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะขายพวกหม้อหุงข้าว นี่ก็จะเป็นพวกหม้อหุงข้าว พวกแม่พงแม่พิมพ์ ใช่ พวกวัดอุณหภูมินะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้จะมีตู้เย็น อันนี้ตู้สำหรับแช่แข็งนะคะ ก็จะมีหลายราคานะคะ แล้วแต่ว่าอุตสาหกรรมที่คุณใช้ เดี๋ยวนี้เห็นไหมคะเนี่ยเตาไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวนี้บางร้านเขาไม่ไม่ใช้แก๊สก็จะใช้เป็นเตาไฟฟ้าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เตาทอด ช่วงนี้ก็โควิดนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ตัวแพรวเองก็ใส่ค่ะ เพราะยังไงก็คือต้องระวังให้ดี นี่ค่ะ อันนี้จะเครื่องสำหรับทำไกด์ต่านจ่ายนะคะ อันนี้ก็จะทำคือสำหรับทำไอ้นี่นะคะ รังนก เห็นไหมคะ มีให้เลือกหลายราคาหลายขนาด ก็ต้องสอบสอบถามหลายๆร้านนะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้จะเป็นตู้แช่แข็ง เห็นไหมคะ มันจะมีหลายขนาดค่ะ ขนาดเล็ก ไปจนถึงขนาดใหญ่นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้แช่แข็งนะคะ อือฮึ ก็จะมีนี่ค่ะ ชุดพ่อครัวแม่ครัวนะคะ นี่ ก็มีนะคะ นี่อุปกรณ์ต่างๆ ผ้าคันปงกันเปื้อน อันนี้ก็จะสำหรับเครื่องทำปั่นของแห้งของอันนี้ อันนี้จะเป็นเครื่องซีลนะคะ มีหลายอย่างเห็นไหมคะ ตู้เย็นแช่น้ำ ร้านนี้ก็มีอุปกรณ์มากมาย นี่ก็จะเป็นพวกที่ใส่กระดาษเช็ดชู่ ในห้องน้ำข้างนอกแล้วแต่ค่ะ นี่หม้อ หม้อนึ่งค่ะ ร้านนี้นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ร้านนี้จะเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุด เพราะเขาจะมีขายของทุกอย่าง กรรไกรหม้อทองลงทองเหลืองนี่ค่ะ ร้านนี้จะแบบมีใหญ่ที่สุดนะคะ ร้านนี้ นี่ค่ะ ชื่อร้าน นี่ค่ะ ขายทุกอย่างนะคะ ร้านนี้ มีอุปกรณ์เบเกอรี่ มีหม้อ มีทุกอย่างค่ะ ถ้าใครสนใจจะเปิดร้านหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารก็มาซื้อแถวนี้ได้นะคะ ราคาก็จะถูกหน่อยอะค่ะ หรือบางคนอาจจะซื้อผ่านทางโทโผ เป็นเว็บไซต์ของจีนนะคะ เขาก็จะมี มีโทโผก็จะถูกนะคะ จะถูกกว่าที่นี่ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าว่าอย่างที่นี่ดีอยู่อย่างนะคะ เราสามารถเห็นของเลย แต่ถ้าเกิดอย่างโทโผเนี่ย เรา เราอาจจะไม่เห็นของ อาจจะเห็นแต่รูป ต้องมาดูของจริงๆอีกทีหนึ่ง อ่า มีไหว้เจ้าแม่กวนอิมเจ้าไหว้เจ้าก็มีนะคะ แถวนี้ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนค่ะ เอกสารต่างๆ พวกอุปกรณ์เครื่องเขียน อันนี้ เนี่ยค่ะ เขาก็จะยาวนู่น ฝั่งนู้นก็มีนะคะ มันจะมีสองฝั่ง อันนี้แพรวฝั่งถ่ายให้ดูฝั่งฝั่งนี้ฝั่งเดียว เพราะว่า เพราะว่าเขาก็จะขายของคล้ายๆกันนะคะ พวกอุปกรณ์ไฟฟงไฟฟ้าอะไรพวกนี้ เขาก็มีหลายร้านขายเนี่ยค่ะ เตากงเตาแก๊ส อันนี้เครื่องปั่นผลไม้น้ำผลไม้แล้วแต่ว่า อ่าคุณจะทำธุรกิจอะไรนะคะ นี่เครื่องสแกนก็มี นะคะ นี่ อันนี้สำหรับร้านอุปขายอุปกรณ์เบเกอรี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สำหรับคลิปนี้แพรก็ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้โอกาสหน้ามีอะไรใหม่ๆ ไปเที่ยวตรงไหน แพรจะเอามาอัปเดตใหม่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ